ก็วันนี้เป็นการประชุมคณะกรรมการตรวจรับพัสดุนะครับ ของโครงการปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ที่ต้องเชิญทุกท่านมาเป็นเพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการสำคัญของกรม แล้วก็ผมอยากให้ทุกท่านได้ดำเนินการในเรื่องนี้ ให้เป็นไปตามกรอบเวลา เนื่องจากงบประมาณที่ได้รับเนี่ยเป็นงบประมาณปี 2568 ซึ่งเราจะต้องส่งงานงวดสุดท้ายและเบิกจ่ายให้ทันภายในวันที่ 30 กันยา 2569 ในการดำเนินการเนื่องจากกรรมการตรวจรับพัสดุมีทั้งส่วนที่เป็นเจ้าหน้าที่ของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ก็คือท่านหัวหน้าและมีทั้งบุคลากรจากส่วนกลาง ซึ่งโดยมากเป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักสถาปัตยกรรม ผมจึงเชิญมาทำความเข้าใจและก็มอบนโยบายก็คือในเรื่องของการทำงาน ขอให้ผู้ควบคุมงานมีการบันทึกการทำงานของผู้รับจ้างโดยละเอียดทุกขั้นตอนนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือหากแม้มีการตรวจรับงาน ผมอยากให้คณะกรรมการตรวจรับเนี่ยได้พิจารณารายละเอียดของงานแต่ละงวด ให้ 1. ปริมาณงานครบถ้วน 2. คุณภาพงานต้องเป็นไปตามที่ราชการต้องการ เพราะว่าจะเอาแต่ปริมาณอย่างเดียว หรือว่าจะเอาคุณภาพแต่ว่างานไม่สามารถเป็นไปตามกรอบเวลา อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ ก็ฝากไว้ว่าตลอดเวลาที่ได้เริ่มต้นสัญญาจนถึงสิ้นสุดโครงการเนี่ยขอให้เน้นย้ำเรื่องความโปร่งใสนะครับ เรื่องรายละเอียด แล้วก็ขอให้คำนึงถึงประโยชน์ทางราชการเป็นสำคัญนะครับ อย่างที่ทราบดีเนี่ยในการขยายเวลาในการปรับเพิ่มปรับลดงาน หรือในการเปลี่ยนแปลงต่างๆ อะไรก็ตามเนี่ยผมขอให้เป็นมติของคณะกรรมการ และในการตรวจรับงานแต่ละครั้ง ขอให้กรรมการไปโดยพร้อมเพรียงกัน ให้มีการบันทึกรูปไว้เป็นหลักฐาน และให้มีการทำรายงานในการตรวจรับพัสดุแต่ละงวด ให้ตรวจสอบและอ้างอิงได้ เนื่องจากหลังงานงวดสุดท้าย ผู้รับจ้างยังค้ำประกันสัญญาให้ทางราชการอีก 2 ปี เพราะฉะนั้นการทำงานรัดกุมในตอนตรวจรับเนี่ยมันจะเป็นเหตุให้เราได้ความรับผิดชอบจากผู้รับจ้างตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ขอบคุณมากครับ